สวัสดีทุกคนนะคะ เรากลับมาพบกันค่ะกับช่องนิชาลองถ่ายลองทำนะคะ วันนี้มีรถกระบะตัวใหม่มาแนะนำผู้ฟังกันนะคะ ไม่ใช่ใหม่ล่าสุดนะคะ แต่ว่าใหม่สำหรับที่นี่นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ ที่เต็นท์ชาติกระบะสุพรรณนั่นเองค่ะ เป็นรถกระบะมิตซูบิชินะคะไททันนะคะ ก็ถ้าใครที่กำลังมองหารถยนต์คู่ใจคันใหม่สักคันหนึ่งอยากจะได้กระบะไว้ใช้งานนะคะ ก็ไม่เราก็ไม่ได้เน้น รุ่นหรือเน้นยี่ห้อมากนัก เพียงแค่เราต้องการไปใช้งานก็นี่เลยนะคะ ถึงจะไม่ใหม่ป้ายแดงแต่ก็สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับมิตซูบิชิคันนี้นะคะ ชมความงามรอบคันกันก่อนนะคะ สนใจอย่างไรก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด สอง หก เก้า โทรไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็ ขอคำแนะนำเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือเรื่องเอกสารต่างๆได้นะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องนิชาลองถ่ายลองทำด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ คู่ใจคันใหม่สักคันหนึ่งก็ติดตามกันได้นะคะ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนำมาฝากกันนะคะ แต่เป็นรถยนต์มือสองนะคะ ที่เต็นท์ชาติกระบะสุพรรณค่ะ มีทั้งกระบะทั้งรถเก๋งนะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเราได้เลือกใช้งานเลยนะ มาชมมาลองขับรถตัวจริงกันก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เปิดบริการทุกวันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มิตซูบิชิไททันนะคะ ก็ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูสีดำนะ ถ้าใครที่กำลังอยากจะได้กระบะไว้ใช้งานสักคัน คันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะ สภาพนี่พร้อมใช้ได้อีกหลายปีเลยค่ะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีนี่ฟรีดาวน์เลยนะ แต่ ถ้าเราอยากจะมั่นใจว่าเราจะได้ฟรีดาวน์ไหมนะคะ หรือเราจะต้องดาวน์เท่าไหร่เนี่ย ต้องโทรมานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด สอง หก เก้า ค่ะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือจะแวะมาชม รถตัวจริงนะคะ มาชมมาลองมาขับมาขี่กันนะ ก็มาที่เต็นท์ชาติกระบะสุพรรณได้นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โทรมาสอบถามเส้นทางกันก็ได้นะคะ เปิดบริการทุกวัน เดี๋ยวเรามาชมความงามด้านข้างคนขับบ้างนะคะ สวยมากเลยนะคะคันนี้ ลองดูก่อนนะคะ ถ้าสนใจอย่างไรก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใหม่นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เลยนะคะ ดูจากทั้งภายในและภายนอกแล้ว สีก็เป็นสีเดิมๆค่ะ เรามาฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลขไมล์ด้วยนะคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบสนใจเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง รถกระบะคันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ สี่ประตูนะคะ ยังใช้งานได้อีกนานค่ะ สภาพพร้อมใช้งานทุกสถานการณ์นะคะ เราจะขับไปทำงานแล้วไปเที่ยวหรือจะไปค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยสภาพพร้อมใช้มากนะคะ นี่คือเลขไมล์นะคะ แสนแปดกว่าๆนิดนึง ถ้าสนใจอย่างไรก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สำหรับ มิตซูบิชิไทรทัน นะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ค่ะ หรือเราจะมีเงินดาวน์นี่ หรือเราอยากจะทราบว่าเราจะต้องผ่อนเท่าไหร่ก็โทรมานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด สอง หก เก้า ค่ะ มาชมความงามด้านในกันให้ ให้แบบว่าละเอียดไปเลยนะคะ ก็ไม่ ไม่ได้ละเอียดมากนักนะคะ ถ้าอยากจะมาสัมผัสจริงๆก็มาลองขับกันได้นะคะ เรามาดูความงามกันนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์คู่ใจ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ มาแนะนำกันนะคะเมื่อเราชมความงามทั้งด้านนอกด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ดูยังไงก็ ก็สวยนะคะ สำหรับไททันตัวนี้นะคะ ถึงตอนนี้จะมีรุ่นใหม่ออกมาหลายรุ่นแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เกี่ยงนะ ถ้าเราไม่ติดตรงนี้นะคะ ก็พร้อมใช้งานละสำหรับคันนี้ รอคุณอยู่เลย รอคุณผู้ฟังมา เอาไม่ให้คุณผู้ฟัง รอคุณผู้ชมมานะคะ มาทดลองขับมาดูรถตัวจริงก็ได้ คันจริงก็ได้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนิชาลองถ่ายลองทำด้วย แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ